โอเคนะครับผมก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยแล้วกันนะผมฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยแล้วกันนะผม เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะทำการเอาดูซานนะผมเจ้าดูซาน ดี เอ็กซ์ สองสองห้าเนี่ยออกงานนะครับผม ออกงานไป ตักโคลนขึ้น รถดำนะครับผมนะตักโคลนใส่รถดำนะครับผมไปเดี๋ยวเราลุยกันเลยแล้วกันนะทุกคนโอ้ยโดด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  คือท้าความก่อนเลยกันนะผมว่าคลิปนี้ผมอัดไปรอบหนึ่งแล้วนะมัน fail ครับทุกคนนะ fail ครับ fail ได้อัดใหม่ครับทุกคนครับไม่ง โอ้โหจริงๆเลย นะครับผม โอ้ยไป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 นะครับผมปึ๊บ <coughs> จวดกันเลยครับผมจวดกันเลยนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตจอดรถไว้ตรงนี้ก่อนละกันนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตไปเอารถอ่าเทรลเลอร์มาแล้วกันนะครับผมนะ เทรลเลอร์มาเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะอ้อมไปนะทุกคนนะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะอ้อมอ้อมอ้อมโลกไปนู่นนะครับ เพราะว่ามันลัดไปทางนี้ไม่ได้เขาทำอ่าเขาวางท่ออยู่นะครับผมเขาวางท่อกันอยู่แล้วกันนะครับผมเออชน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 เจเจ ไม่เอาดิไม่เอาดิไม่เอาดิลูกพี่ไปกันเลย <coughs> น้ำชนอะไรวะเนี่ยฮะ ชนอากาศเหรอลูกพี่ ไม่มีเหตุผลครับผมชนแบบไม่มีเหตุผลนะครับผม นะครับผม ปึ๊บไปกันเลยครับผม แม่ขออนุญาตเปิดไฟหน่อยแล้วกันนะผมนะขออนุญาตขออนุญาตแล้วกันนะผม โอ้โหเสียงเตะเสียงเตะแม่คุณเป็นแบบนี้เหรอวะไม่น่าใช่นะ คือขออนุญาตค้ำขึ้นหน่อยแล้วกันนะผม นี่ ขออนุญาตค้ำหลังแล้วกันนะผม ขออนุญาตค้ำหลังแล้วกันนะครับ ขออนุญาตจวดเลยแล้วกันนะครับ ปึ๊บโอเค เดินหน้าเดินหน้า ปึ๊บมันต้องมองมันต้องมองหลังนะทุกคนนะ จำเป็นต้องมองหลังนะเวลาขึ้นน่ะ เวลาค้ำหลังเนี่ยจำเป็นต้องมองหลังนะครับ จำเป็นต้องมองหลังนะครับ ไม่งั้นมันจะขึ้นเบี้ยวนะครับ เยอะปีนขึ้นไปอะไรขนาดนั้นเลย โอเค ไปครับทุกคนครับเดี๋ยวเราจะไปลอกคนกันนะครับผม ไปกันเลยเดี๋ยวเราจะจวดลอกคนกันนะครับผม บูดบูดจวดกันเลยครับผม <coughs> สวัสดีพี่ถ้านั่งทำอะไรอ่ะโอ้โหมึงนั่งจีบกันหรือเปล่าวะเนี่ย นะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตจวดเลยแล้วกันนะครับผม แมนเดี๋ยวเราจะไปอ้อมนู่นนะอ้อมไกลๆนู่นนะครับผม โอ้โหวิ่งแปดสิบเจ็ดสิบเลยเหรอเนี่ย เฮ้ยเร็วเกินไปลูกพี่เร็วเกินไปเฮ้ยแปดสามเลย เกิดอุบัติเหตุขึ้นมาซวยเลยนะเนี่ยลูกพี่ เฮ้ยมันอุ้ยถึงโคตรเร็วเลย อู้ อันนี้ทางทางมานานะผมทางมานานะครับ ทางนี้เป็นทางมานานะผม นะครับผมไปเลยครับผมขออนุญาตจวดๆเลยกันนะ ใจเย็นๆวิ่งเร็วจังวะเนี่ย บู บูนโหเร็วจัดเลยครับทุกคน ไอ้กูวิ่งทางมานาดิวิ่งเร็วขนาดนี้เลยวะเนี่ย วิ่งยังเร็วเลย บูนอนจวดๆครับผมซิงๆจวดๆแล้วกันนะผม โอ้โหดูดิ คลองเต็มเลยครับแถวๆนี้โอ้เดี๋ยวพามาลอกกับพามาลอกนะผม อ๋อนอนซิงจัดอ่ะผมซิงจัดอ่ะซิงซิงจวดๆอ่ะ แหมมันสุดยอดจริงๆ <coughs> อย่าชนก็พอนะเฮ้ย คลองคลองคลองเฮ้ยใจเย็นๆเฮ้ยเกือบตกเกือบตกเกือบตกคลองอ่ะเมื่อกี้อ่ะ อู้เกือบตกคลองอ่ะ ถึงแล้วครับผม เดี๋ยวเราจะมาตักอันนี้นะผมขออนุญาตเลี้ยวหน่อยละกันนะผม แป๊บเฮ้ยโดนสายไฟหรือเปล่าไม่โดนนะโอเค ขออนุญาตจอดตรงนี้แล้วกันนะครับนี่ ขออนุญาตดับเครื่องนะผม รุ่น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  อ่าโอเค เฟิบขออนุญาตลงเลยแล้วกันนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ลงแบบนิ่มๆนวลๆครับทุกคนนะครับนี่ แบบนิ่มๆนวลๆสบายๆชิวๆนะครับผม ลงเทรลเลอร์ลงแบบนิ่มๆแล้วนะครับผมลงจนชินแล้วนะครับ ไปไปเดี๋ยวเราไปตักโคลนใส่ดัมนะทุกคนนะ นี่เดี๋ยวเราไปตักโคลนใส่ดัมกันนะครับผม ปึ๊บ แม่สวัสดีครับ โอ้โห โอ้โห โอ้โหอันนี้เสียงแต่ใช่ไหมลูกพี่ ฮะเอา อันนี้บอกหน่อยว่าเสียงแต่ใช่ไหมลูกพี่ โอ้ไม่ไหวเลยจริงๆครับผม โอ้โห โอ้โหเสียงแต่ ไม่ไหวเลยจริง เออ แฟขออนุญาตตักโคลนหน่อยแล้วกันนะผมขออนุญาตตักโคลนนะครับ ขออนุญาตเราเจ้าดูสารมาตักโคลนนะครับเพราะว่าเจ้าแคทตักไม่ได้ครับทุกคนครับเดี๋ยวจะเอาเจ้าแคทมาเคลียร์ลิงนะครับผมนะเคลียร์ลิงต้นไม้นะครับผม โอ้โหเสียง เสียงแต่พี่แกมึงสุดยอดมากเลยนะเสียงแต่เนี่ย นะครับผม ลูกพี่เอ่อเดี๋ยวให้ลูกพี่เอ่อถอยมาเนาะ นะครับผมจะเดินได้หรือเปล่าเนี่ย ไม่ไม่โล่งนะโอเคโอ้ ไม่โล่งครับผมไม่โล่ง นี่มันต้องแบบนี้ เออมันต้องแบบนี้นี่เสียงแต่เนี่ย เยอะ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  เยอะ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 ฮึบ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  ฮึบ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 แม่มันต้องแบบนี้เสียงแต่โอ้โอ้อันนี้อันนี้อะไรครับเนี่ยอันนี้อะไรครับเนี่ยเดี๋ยวลองดูดิอันนี้อันนี้อะไรครับเนี่ย โอ้โหเสียงแต่ ไม่บอกไม่รู้เลยว่าเสียงแต่นะครับผม ไม่บอกไม่รู้นะครับผมว่าเสียงแต่เนี่ยโอ้ย นี่ผมก็ เราก็มาลอกโคลนที่ตากไว้นะทุกคนนะลอกใส่ดำนะครับ ลอกใส่รถดำไปนะครับผม โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปไกลแล้วผม โอ้โห กูต้องจับอย่างนี้จริงๆเหรอเนี่ย จับแบบคนอื่นนะเขาจับกันแบบนี้ โอ้ขับยาก ขับยากจัดนะผม ทำไมรถมันช้าอย่างนี้โอ้โห รถหรือเต่าครับเนี่ย โทษทีครับไปโคหรือเต่าครับเนี่ยมันช้าอย่างนี้เนี่ย ทำไมมันช้าอย่างนี้ ไม่แล้วผมเราต้อง ช้าเราก็ต้องว่าไปตามช้านะทุกคนนะ ช้าก็ว่าไปตามช้าแหละ เร็วก็ว่าไปตามเร็วเนาะ เนี่ยมันต้องตั้งเมื่อกี้แบบนี้แล้วก็ดึงเข้ามานะผมดึงเข้ามา ปึ๊บดึงเข้ามาดึงเข้ามาดึงเข้ามาปึ๊บนี่ต้องเพิ่มคนนี้ ต้องเพิ่มคนนี้ มันฝนจะตกเลย ดึงเข้ามาดึงเข้ามาดึงเข้ามาปึ๊บนี่มันต้องพ่อหนุ่มคนนี้ดิทุกคน ปึ๊บ ปึ๊บนี่นะผม เหมือนเชียร์มวยนะผมนะเหมือนเชียร์มวยนะผม จวดโอ้โห ตัวโคนตรงนี้หนาตึ๊บเลยทุกคน เราต้องสวิงมาฝั่งนี้นะผมโอ้ ยังช้าเลยสวิงยังช้าเลย โอ้เดี๋ยวขออนุญาตปรับความเร็วแป๊บหนึ่งนะครับผมมามันจะเร็วขึ้นหรือเปล่าจะเร็วขึ้นหรือเปล่ามาดูดิ เฮ้ยโอ้โหเร็วขึ้นนิดนึงอันนี้ความเร็วที่สองร้อยยี่สิบห้านะครับผม นะครับผม ปรับความเร็วที่สองร้อยยี่สิบห้านะครับ ไม่แล้วดูซานมันมันไม่ใช่รถที่เร็วเนาะเราจะเร็วตามใจก็ไม่ได้นะครับ ก็เร็วขึ้นนิดนึงอะนะครับผมดูซานไม่ใช่รถที่เร็วอะไรมากมายนะทุกคน นะครับ ก็ ไม่เป็นไรนะ หรือเราจะสวิงแบบนี้ก็ได้นะสวิงแบบอ่าดึงดึงอาร์มไปให้มันพ้นหัว เนี่ยอย่างเงี้ยเป๊ะเนี่ยโอ้โหไม่ไม่พ้นหรอกไม่พ้นหรอก จึ๊บโอเค หมดยังหมดยังลูกพี่หมดยัง เดี๋ยวผมจะลองเอาไปนี่ดู อ๋อ เก็บครับผมเก็บเอ่อเขาเรียกว่าเก็บ เก็บโคนครับผมเก็บโคน ปึ๊บเก็บโคนนะผมเก็บโคนนะผมนี่เขาเรียกว่าการการเก็บโคนนะผม เข้าตามตอกออกตามประตูนะผม ใช่หรือเปล่าเนี่ย โอ้โหช้ามากเลยลูกพี่เอ้ยลูกพี่เอ้ย ลูกพี่อย่าช้าเดี๋ยวลูกพี่เอ้ย แม่ แมวแมวไม่ช้าไม่ช้านะครับผม โอ้โหดูดูตัวเดินเจ้าดูซานเนี่ยตัวเดินมันน่ารักดีเนาะตัวเดินนะ เวลาเดินแล้วก็เหยียบครับผม นะเหยียบเอาก็ได้หรือจะมือดันเอาก็ได้นะครับผม แฟบจวดครับผม จึ๊บ จึ๊บจึ๊บ จึ๊บนี่ แฟบ เดิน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 โอ้โหเฮ้ยมันต้องให้รถดำถอยดิจะให้ไปโคตโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห อะไรวะเนี่ย เล่นอะไรครับเนี่ย เล่นอะไรครับเนี่ยอ้าว อ่าเดี๋ยวเดี๋ยววันพรุ่งนี้ไม่วันพรุ่งนี้ก็มื้อลืนครับผมเดี๋ยวพามาเคลียร์ลิงนะครับ นะครับผมเดี๋ยวพามาเคลียร์ลิงแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวเราพาจวดนะเดี๋ยวพาตีป่าแบบ ตีแบบมันๆเลย นะผมใส่ต้นไม้แบบล้มบึ้มๆเลยนะผมนะ อ่าเดี๋ยวหารถมาใส่ด้วยแล้วกันนะผม หารถมาใส่ด้วยแล้วกันนะผม ส่วนตัวผมชอบนะครับงานตีป่านะครับงานตีป่า มันรู้สึกแบบ สะใจดีนะครับผม ปึ๊บรู้สึกสะใจรู้สึกมันดีอะนะครับงานตีป่านะครับผม เวบ อันนี้เป็นดูซานนะผมนะดูซานนะรถจริงเลย รถเหมือนเหมือนจริงมากครับผมรถนี่เหมือนโคตรเหมือนของจริงอ่ะ นะครับผม โอ้โหเอ้ยมันโยกโยกโยกเหมือนของจริงเลยเนาะ นะครับผม รถรถดำอยู่ไหนอะ เฮ้บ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  โอ้หมดแล้ว อันนี้อยู่ข้างในครับผมมุมมองข้างในก็แบบนิ่มๆนวลๆเนาะนะครับผม แบบเงียบๆสบายๆแอร์เย็นนะครับผมนะ แอร์เย็นฉ่ำนะครับ คำว่าแอร์คำว่าเย็นฉ่ำกับเย็นเฉยๆมันมันไม่เหมือนกันนะผมถ้าเย็นฉ่ำนี่คือแบบ เดินเข้ามาปุ๊บความเย็นเข้าเข้าร่างกายทันทีอันนี้คือเย็นฉ่ำนะผมแบบเคยเดินเข้าเซเว่นไหมแบบเดินเข้าปุ๊บแบบเย็นตุ้มเลยอะเอออันนั้นแหละอันนี้คือเย็นฉ่ำนะผมถ้าเย็นเฉยๆก็คือเป็นการ อ่าแบบเย็นเฉพาะจุดนะผมเย็นเย็นเฉพาะจุดอ่า นะผม ประมาณนั้นนะครับนะหรือเปล่าก็ไม่รู้ ใช่แหละใช่ใช่ใช่เย็นเฉพาะจุด โอ้โหคนอย่างเยอะทุกคน โอ้ได้อย่างเยอะเลยอ่ะ อ่าต้นไม้พวกนี้รอก่อนแล้วกันนะผม รอก่อนนะเดี๋ยวเจอกู <laughs> เดี๋ยวเจอเราเดี๋ยวเจอเรานะครับผมเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอผมแน่นอนเลยพวกนี้อ่า ต้นไม้พวกนี้ เติร์ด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  เยอะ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  เยอะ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 นี่สังแต่นะผม นะครับผมเอาแล้วรถไปโคมอยู่ไหนอะทีนี้ แฟบนี่โอ้ได้เยอะเลยทุกคน นะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะผมเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวจะปิดไว้เพียงเท่านี้นะทุกคนนะ ก็ เดี๋ยวดูซานไปตักดินถมท่อนะครับอีกนิดนึง แล้วก็จะจบการวางท่อนะเดี๋ยวเดี๋ยวไปวางท่อที่ใหม่นะครับผมเดี๋ยวไปวางที่ใหม่อีก นะครับ ชื่อ โอเคผมคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับนะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะผมถ้าชอบก็กดไลค์กด subscribe นะครับผมให้ด้วยแล้วกันนะครับผมคนเลยเยอะเลยดู เลยเยอะมากครับโอ้โหป่านี่ก็รกซะเหลือเกินเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ อ่าเดี๋ยวเจอเลื่อยแอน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 แล้วก็ไปโคถังทวนทวนทิ้งเลยนะครับผม ครับผมเจอกันใหม่ครับผมสำหรับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ